เคยมีใครสงสัยไหมครับว่า ในสงครามสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค นักล่าที่สมบูรณ์แบบบนท้องฟ้า จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มันอาจจะไม่ใช่เครื่องบินรบที่เร็วปานจรวด แต่มันคืองูพิษที่ล่องหนอยู่กลางอากาศ และพร้อมจะฉกเหยื่อด้วยพิษที่รุนแรงที่สุด นี่คือเรื่องราวของเครื่องจักรสังหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเงียบ ความเร็ว และความร้ายกาจ BellAH วัน แซด Viper ครับ ถ้าคุณคิดว่ารู้จักเฮลิคอปเตอร์โจมตีดีแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเจ้าลำนี้จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้างไปกับความสามารถของมัน หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อตระกูลคอบรานะครับ แต่เจ้าไวเปอร์ตัวนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแบบใส่สีตีไข่ มันคือการปฏิวัติที่ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่เลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งที่มี ดี เอ็น เอ ร่วมกับตำนานอย่าง ยู เอช วัน Howie แต่ถูก modify ให้เป็นเครื่องจักรสงครามที่ดุดันที่สุด สิ่งที่น่าทึ่งคือทีมวิศวกรไม่ได้แค่เปลี่ยนเครื่องยนต์ แต่พวกเขาเปลี่ยนแทบจะทุกอย่าง ตั้งแต่ใบพัดที่หมุนได้ สี่ กลีบไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนราวกับเกมไซไฟ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ภายใต้ผิวหนังของเจ้างูพิษลำนี้ มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่ทำให้มันเป็นสุดยอดนักล่าแห่งยุค BellAH วัน แซด Viper หรือที่เรียกสั้นๆว่า Zulu Cobra ครับ มันเป็นผลผลิตจากโครงการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า เอช วัน Upgrade Program ของนาวิกโยธินสหรัฐครับ ซึ่งโครงการนี้มีจุดประสงค์หลักคือ การสร้างเฮลิคอปเตอร์โจมตีและลำเลียงรุ่นใหม่ คือ ยู เอช วัน วาย Venom ให้มีชิ้นส่วนอะไหล่ที่ใช้ร่วมกันได้มากถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ฟังดูเหมือนประหยัดนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันเหนือกว่าคำว่าประหยัดไปมากครับ หัวใจของ Viper คือเครื่องยนต์คู่ General Electric ที เจ็ดร้อย จี อี สี่ศูนย์หนึ่ง ซี ที่ให้พลังมหาศาลครับ แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากรุ่นเก่าอย่างสิ้นเชิงคือ ระบบใบพัดแบบ สี่ กลีบ หรือ Four Bladed Rotor System ครับ ลองนึกภาพนะครับ รุ่นเก่าคือรถยนต์ สอง ประตูที่ซิ่งได้ แต่รุ่น Viper เนี่ยเหมือนเรายัดเครื่องยนต์สูตรหนึ่งลงไปเลยครับ แถมยังใส่ยางนุ่มๆ ให้บินได้นิ่งกว่าเดิมด้วย ผลลัพธ์คืออะไร คือการบินที่นิ่งขึ้น ความคล่องตัวที่เหลือเชื่อ และที่สำคัญคือเสียงที่เงียบลงครับทำให้มันสามารถซุ่มโจมตีในยามค่ำคืนได้ โดยที่ศัตรูแทบไม่ทันรู้ตัวเลยครับ